สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ครับ เช้านี้เวลา ศูนย์เจ็ดสี่สิบห้า นาทีครับเช้านี้ครับผมผมจะมาเล่นลูกกลิ้งตัว roller ล้อเล็กล้อคู่นะครับผมวันนี้นะครับผมท่ายืนนะครับ ฉะนั้นแล้วพวกท่ายืนเนี่ยสำคัญยิ่งครับผมว่า บางคนทำได้ ดีก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคนที่ทำได้ ส่วนคนที่ทำยังไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่ทำไมทำยากจังเลยทำไมฉันจะทำได้ ฉันทำยังไงฉันก็ทำไม่ได้ ฉันเล่นท่าเบสิกมา เป็นแรมปี แล้วแต่เล่นท่ายืนทำไมยังทำไม่ได้ ฉะนั้นปุ๊บ วิธีทำมันก็ไม่ยากครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ย ช่วงแรกๆเราหา กำแพงด้านหน้าดันเข้ากำแพง หรือว่าตัว roller ลูกกลิ้งเรามี cam lock ด้านหน้าครับ ดันไปก็ไปติด cam lock ที่แน่ๆคือหากำแพงครับอยู่ด้านหน้า ดันไปให้ติดกำแพงครับผม เราทิ้งจังหวะตัวเราเนี่ย สมมุติว่า ผมจะเอาถังนี้เป็นกำแพงนะครับ สมมุติให้ดูนะครับผม ถังนี้เป็นกำแพงนะครับ สมมุตินะครับ สมมติเราทิ้งตัวได้ แค่นี้นะครับ เราก็เอาแค่นี้ แล้วก็ดึงกลับไปกลับมานะครับ ถ้าเกิดเราวันต่อไปเราได้เยอะกว่านั้นเราก็ ดันออกไปเท่าเท่าที่เราทำได้ครับ ดึงกลับไปกลับมา ทำเรื่อยๆครับ แล้วก็จะทำได้เองครับ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งตัวมั่นใจแล้วว่า หน้าท้องเรามีความแข็งตัว เวลาเราเล่นสังเกตไหมครับ เราจะปวดด้านหลังนะครับ ใช่ไหมครับ ปวดหลังมาก ถ้าหลังเราอยู่ตัว หลังเรา ไม่ปวดไม่อะไรสังเกตคือมัน เอ๊ะ มันไม่รู้สึกปวด มันรู้สึกมันไปได้ มันลงได้ นั่นคือเป็นเรื่องที่ดีครับผม แต่ถ้าเกิดเราปวดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยมีความเจ็บความปวดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ในการปวดการเจ็บนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ก้อนเนื้อของก้อนเนื้อของเราเนี่ยกำลังจะอ่า รัดตัวเข้านะครับ รัดตัวเข้านะครับผม แล้วก็มันจะทำได้ดีเองครับผม ถ้าเราทำได้แล้วก็มันก็จะพิ้วเอง การเล่นนี่มันจะตึงๆช่วงแรกๆเฉยๆครับนะครับ อย่างนี้ครับ นะครับ มันจะตึงๆแรกๆเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ผ่านไปหนึ่งยก ผ่านไปสองยก สามยก มันก็จะพิ้วเองครับผม คำว่าไม่ใช่ยกพูดผิด ผ่านไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง มันก็จะพิ้วไปเองนะครับ นะครับ ลองทำดูครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ